ทักทายกล้องหน่อยเร็วริวจิ ทักทายหน่อยเร็ว จูบมาจากปากหน่อย สวัสดีครับหน่อยเร็วจิ สวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ ทักทายกล้องหน่อย ระวังเดี๋ยวไงายหลัง มองกล้องเร็วมองกล้องเร็วเร็วจีกล้องเร็ว เฮ้ย ไง มองกล้องหน่อย สวัสดีครับหน่อยเร็ว แง่ ใครหล่อวะ ไม่ อมเล่นทำไม